ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศของโรงครัว โรงครัวที่โรงเรียนวัดโคกสะอาด ในงานเกษียณของคุณครูประชัน จันทร์อบ กับครูศศิพร ชนบุญนะคะ งานเกษียณมีอยู่สองคนค่ะพี่น้อง มีอยู่สองอาจารย์ที่เกษียณปีนี้เนาะค่ะ หญิงหนึ่งชายหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ผู้ปกครองมันกำลังมากินข้าวกันค่ะ ที่เพิ่นมาแต่เช้ากำลังมากินข้าวกินน้ำกันนะคะ ผู้ปกครองนักเรียนและก็นางรำ นางรำกำลังเตรียม นางรำกำลังจะเตรียม อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ อาหาร ประเภทอาหารก็มีลาบ มีลาบสุก ลาบดิบ มีลาบสุก ลาบดิบ ก็มีข้าว มีข้าว มีขนมจีน มีนี่เด้อค่ะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศดีค่ะ บ่ฮ้อน ฝนก็ตก ฝนก็ตกค่ะ ฝนตกตั้งแต่ตี 4 เลยค่ะพี่น้อง มาเก็บภาพบรรยากาศในอันนี้ค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยค่ะ แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ อากาศเย็นสบาย บ่ฮ้อนเลยค่ะ แต่ฝนนี่ค่ะ พากันแซ่บ ว่ามีของหวาน
แซ่บ อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ ค่ะ บรรยากาศนี่ เด็กนักเรียนก็นี่ค่ะ ที่บ่ทันกินข้าวเนาะ กินข้าวเช้า เพิ่นก็มากินข้าวเช้า บรรยากาศมากับสายฝน สายฝนกำลังรินๆ ค่ะ บ่ตกแฮง กำลังรินๆ ฝนกำลังริน นางรำมื้อนี้ก็มีแต่คนสวยๆ งามๆ นางรำของบ้านนี้ อาหารหลายเลยค่ะ กินฟรีทั้งนั้นเลยค่ะ เพิ่นจะกินข้าวกิน นี่คือกินข้าว